ลูกเป็นแผลที่หน้าที่ตัวแขนขาไม่อยากให้ลูกเป็นแผลเป็นดูแลแผลลูกแบบนี้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะเมื่อลูกเป็นแผลหากไม่รีบดูแลจะทำให้ลูกเป็นแผลเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์จนยากที่จะรักษา อาจต้องใช้วิธีเลเซอร์ออกเมื่อตอนลูกโต หากไม่อยากให้ลูกเป็นแผลเป็นคีลอยด์ต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ค่ะแม่ เมื่อลูกเป็นแผลไม่ว่าจะเป็นลูกโดนยุงกัดเกาจนเป็นแผล แผลจากการหกล้ม มีดบาดต้องเย็บแผล เล็บข่วนหน้าตัวเองจนเป็นแผล ซึ่งปกติแล้วเวลาเป็นแผล ผิวหนังจะสมานตัวเองให้กลับมาปกติดังเดิม แต่ในบางทีกระบวนการสมานแผลก็อาจเกิดความผิดปกติ อารมณ์เหมือนทำงานเยอะเกินไปทำให้แทนที่แผลจะเรียบเนียน แต่กลับกลายเป็นแผลนูนๆหรือที่เราเรียกว่าคีลอยด์เวลามีแผลเป็นร่างกายจะหลั่งสารต่างๆ หรือการสมานของผิวหนังที่ผิดปกติ จะทำให้เกิดอาการคันและเกา ยิ่งคัน ยิ่งเกาแผลยิ่งนูน และอาการคันเกานี้ยังอาจส่งผลทำให้ลูกไม่มีสมาธิในการเรียนรู้ และอาจจะทำให้ลูกนอนไม่หลับได้เมื่อลูกเป็นแผลวิธีป้องกันไม่ให้ลูกเป็นแผลเป็น หรือเกิดแผลเป็นน้อยทิ้งรอยน้อยที่สุดเราควรทำแบบนี้ค่ะแม่ เมื่อลูกเป็นแผลตื้นๆ ควรดูแลแผลเบื้องต้นแบบถูกวิธี เพื่อป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อ โอกาสที่จะเป็นแผลเป็นก็จะลดลง แต่หากเป็นแผลลึกอาจต้องเย็บแผลเพื่อให้แผลสมานกันดีกว่าปล่อยให้แผลสมานกันเอง และดูแลแผลเย็บให้ดี เพื่อป้องกันไม่ให้แผลแตกหรือแผลแยก เมื่อแผลแห้งติดกันดี การทาสารให้ความชุ่มชื่น เปรียบเสมือนการให้อาหารกับผิวหนัง จะทำให้ผิวหนังแข็งแรงทำให้ผิวหนังซ่อมตัวเองได้มากขึ้นสมานกันดีขึ้น ควรเลือกที่มีส่วนประกอบของว่านหางจระเข้เพื่อช่วยสมานผิวข้าวโอ๊ตช่วยให้ผิวหนังแข็งแรง วิตามินอีบำรุงให้ผิวชุ่มชื่น นอกจากแผลเป็นแม่ๆอาจกังวลเรื่องรอยแดงรอยดำที่อาจจะตามมา แนะนำให้มองหาที่มีส่วนประกอบของวิตามิน บี สาม และหอมแดงเพื่อช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใส เลือกเจลลดรอยแผลเป็นที่มีส่วนผสมจาก Dragon Blood หรือสารสกัดจากต้นเลือดมังกร ที่มีการศึกษาถึงประสิทธิภาพการหายของแผล กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่มีผลต่อการซ่อมแซมเซลล์ผิวทำให้แผลหายเร็วขึ้น เวลาที่ลูกชายแม่โบเป็นแผลแม่โบก็จะให้ลูกชายใช้ คินดี้ ออร์แกนิค ดราก้อนบลัดเจล ตัวนี้ค่ะแม่ ตัวนี้นอกจากจะมีสารสกัดจากต้นเลือดมังกรหรือ Dragon Blood ยังมีนวัตกรรม Epitensive ที่ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน ช่วยให้รอยแผลเป็นดูจางลงใน เจ็ด วัน อีกทั้งยังมีวิตามิน อี วิตามิน บี สาม แล้วก็ข้าวโอ๊ตที่ช่วยลดอาการคันเวลาที่ผิวหนังตกสะเก็ด เนื้อเจลค่อนข้างซึมไว อ่อนโยนต่อผิว เพราะผ่านการทดสอบจาก Dermatological Test ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกัน จากการที่ได้ใช้กับลูกก็พบว่าช่วยลดรอยแผลเป็นลูกได้ แม่ๆที่มีลูกเล็กที่ลูกๆอยู่ในวัยซุกซนจนอาจเกิดแผลได้ง่าย หลอดนี้ซื้อติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่ หากลูกเป็นแผลและไม่รีบดูแลอาจจะทำให้เป็นแผลเป็นฝังลึกที่ยากแก่การดูแล ลูกมีแผลปุ๊บ รีบดูแลแผลลูกปั๊บควบคู่กับการใช้เจลลดรอยแผลเป็นสำหรับเด็กอย่าง คินดี้ ออร์แกนิค ดราก้อนบลัดเจล ตัวนี้ค่ะ เพื่อช่วยลดรอยแผลเป็นของลูกทำให้รอยแผลเป็นของลูกดูจางลง ฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ